มาเบิ่งเพิ่นดำนาจ้าทุกคน ผ่านมาเลย มาจอดซั่นเด้นั่นข้างหลังน่ะสิเป็นนาเจ้าของนั่น มันสิอยู่คูห้วยพอดี อยู่คูห้วย ว่าพุ่น ทางนี้มีข้าว ไร่นี่บ่มีข้าว ไร่นี่ก็มีแต่หญ้า ข้างหลังน่ะสิเป็นต้นยางนาของน้องมดพู้นน่ะ พู้นน่ะข้างหลังนี่เรียงกันหลายสาย จะเป็นต้นยางต้นอยู่ข้างก็สิเป็นที่ นา อยู่ใกล้ๆห้วยดอกยามนั้นก็เป็นยามข้าวเพิ่นดำนา เบิ่งเพิ่นดำนาทุกคน ก็สิได้ข้าวก็สิได้น้ำมา ถ้าน้ำมา ก็สิบ่ได้ข้าวอีก นี่ชีวิตชาวไร่ชาวนา อืมก็สิดำแล้วไร่ใหญ่เด้นี่พุ่น เบิ่งเบิ่งไร่ใหญ่เติบอยู่ ก็สิดำได้โอ้เป็นนาเป็นนาไป ลกกล้า ลกกล้าแล้วก็มาดำ ก็สิแล้ว รวดเดียว มือก็ดำหมดแล้วมือโปมือโป้งหมด เขาอยู่บ่มีอีติง มีอีติงโอ้ยยาวคักเลย บรรยากาศดีอยู่เพราะว่าแดดบ่ค่อยออกนี่ แดดบ่ค่อยออก ชาวไร่ชาวนาเนาะ ไร่นี่ใส่จักมัดน้อนี่เนาะ ใส่ใส่เป็นร้อย ใส่เป็นร้อยพู้นล่ะ ทางนี้ก็สิเป็น สิเป็นอันห้วย อันนี้สิเป็นห้วย น่าเห็นบ่อะ <coughs> ติดห้วยนาติดห้วย สิเฮ็ดนาง่ายยามน้ำเข้า ก็ได้หลาย ถ้าอยู่ไกลก็บ่ค่อยได้ปานใด ดำดำเร็วเร็วเด้อ แม่นหยังล่ะหือหมาก็ความหมาเด้ อืม อืมเพิ่นดำนา ซูมเบิ่งไกลไกลพี่น้องจ้า นะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บปักเอาปักเอาอยู่ล่ะ อืม ไกลเติบอยู่เดะนี่ อยู่ห้วยกับอยู่ไร่นานี่ ซูมเอา โอ้ ตะกี้ก็ดำอยู่ อันนี้ใส่อันอิหยังเกาะแนวสามแหม ยกจากหม้องหนึ่งไปสามหม้องหนึ่งเอา กว่าสิได้เนาะ กว่าสิได้กินข้าว ดำอยู่สามคน นี่จะเป็นกล้านี่ข้างหลังจะเป็นกล้า มามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เต็มเลยเดะนี่เพิ่นดำเต็มเลยเดะนี่นา อืม สิแล้ว น่ะ ไร่บักใหญ่เลย ติเอาวิถีชีวิตอีสานมาให้เบิ่งจ้ะ ก็จะประมาณนี้ขอบคุณหลายหลายเด้อจ้ะที่รับชม